แซม
ครับบอส
ช่วงนี้มีเคสจัดไฟแนนซ์นะ
ครับ
เดี๋ยวแซมดูให้บอสหน่อย
โอเคครับผม
โอเคมีอยู่3-4 คันอะ
ได้ครับ
ทำตัวไม่ดีทำให้เธอไม่เคย
บอสครับผมว่าช่วงเนี้ยที่เต็นท์รถเราอ่ะมันขายดีอ่ะเรารับเซลล์เพิ่มไหมครับ
เออ ดีเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าเราก็เยอะขึ้นเนาะ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยว รับพนักงานเพิ่มอีกคนหนึ่งนะหนึ่งตำแหน่งนะพนักงานขายนะ
ครับผม ครับ
โอเคจัดการด้วย
ได้ครับผม
ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ MT Auto Car ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับผม
พอดีทราบข่าวสมัครงานจากแฟนเพจอะค่ะ
อ๋อ ว่างวันนี้สัมภาษณ์ว่างสัมภาษณ์ไหมครับ
ว่างค่ะ
โอเคเข้ามาได้เลยรู้ที่อยู่เนาะ
อ๋อค่ะค่ะ
โอเคครับผมจะนั่งรออยู่ตรงที่ออฟฟิศนะครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บอสครับพอดีเมื่อกี้ผมโทรไป
ครับผม
หาน้องที่จะมาสมัครเซลล์
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วว่าไงโอเคไหม
ผมนัด ผมนัดเขาเข้ามาแต่ไม่รู้จะมาถึงหรือยัง
เดี๋ยวให้เขาเข้ามาเลยนะ
ครับผม
จะได้เห็นหน้าด้วยโอเคให้เข้ามาเลย
ครับ มาพอดีเลยครับบอส
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ะเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยครับ ป้าแจ๋วครับ
ค่ะ
เอาน้ำมาเสิร์ฟแขกนะครับ
ค่ะ
รบกวนหน่อย
มาสมัครงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราชื่ออะไรครับ
ชื่อแอมค่ะ
แอมนะเดี๋ยวพี่ขอดูเอกสารนิดนึง
นี่ค่ะ
ครับก็ เคยทำงานเป็นเซลล์ที่ไหนมาบ้างไหมครับ
เคยค่ะ เคยทำที่บริษัทเก่าค่ะ มาประมาณ3-4 ปีค่ะ
ครับ เดี๋ยวเชิญดื่มน้ำก่อนครับผม
ขอบคุณนะคะ
ฮะอะไรนักหนาวะ โทรมาอยู่ได้ น่ารำคาญว่ะ
เดี๋ยวพี่จะสอน
ค่ะ
ก็อย่าง รถตัวนี้ ก็เราจะมีป้ายราคาติดไว้ เดี๋ยวถ้าเราทำยอดได้มันก็จะ มีเปอร์เซ็นต์ให้ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวบอสเขาพิจารณาของ เราเอง
ค่ะ
แซมแซม
ครับบอส
เดี๋ยวบอสจัดการเอง
โอเคครับผมงั้นผมมาขอตัวครับบอส
นี้นะ เดี๋ยวรถคันนี้นะ เป็นHonda City นะ อันนี้ Vios อ่ะฮะแอมก็ดูราคาเลยนะว่าเท่าไหร่ ตัวเนี้ยเป็น Toyota Vigo ราคาก็อยู่ราคานี้เลย วันนี้เราว่างหรือเปล่า
ก็ว่างค่ะ
ไปกินข้าวกับเฮียนะ
ได้ค่ะเอาแล้วเฮียไม่มีเมียเหรอคะ
อ๋อไม่มี ตอนนี้โสด
ค่ะ
ไปกินข้าวกันไป
ได้ค่ะ
ฮ่าเมียก็มีแล้วยังจะหม้ออีก ระวังนะจะสายไป
ทำตัวไม่ดีทำให้เธอไม่เคยพอใจ
เป็นไรเจ๊ ร้องไห้ทำไมเนี่ย
ก็ไม่รับโทรศัพท์เจ๊อีกแล้วอ่ะ
อีกแล้วเหรอ โห
ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ทนมากี่รอบแล้วเนี่ย หาใหม่เลยไหม หาใหม่เลยไหม
ทำยังไงดีอ่ะ
หาใหม่
จะต้องทนอีกนานไหมอ่ะ
นี่อันนี้น้องไม่รู้ แต่ผมแนะนำเจ๊เลยหาใหม่ผมเห็นหลายรอบแล้วแบบเนี้ยกลับบ้านดึกดื่นมีคนใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้ว
ไม่รู้ทำยังไงแล้วอะ
ผมไปก่อนนะเจ๊เจ๊ก็คิดเอาแล้วกันว่าเจ๊ตัดสินใจยังไง อยู่ที่เจ๊ละ ผมไปละ
กลับมาได้แล้วเหรอ ทำไมโทรไปไม่รับสาย
อะไรอะนัทเป็นอะไรอีกอะ
ก็โทรไปตั้งหลายรอบทำไมไม่รับเลยอ่ะ
ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะจัดไฟแนนซ์อยู่
จะไม่รับเลยเหรอ
รถช่วงนี้ขาย ก็ติดลูกค้าอะไรนักหนาเนี่ย
ก็โทรไปไม่เคยรับเลยอ่ะ
มาทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย ทำงานหาเลี้ยงเนี่ยเป็นอย่างนี้เหรอ
ทำไมพี่ต้องเป็นอย่างนี้อ่ะ ทำไม พี่ไม่เคยสนใจหนูเลย ไม่อยู่แล้ว ไม่ทนแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกัน
นัดจะไปไหน จะไปไหนเนี่ย ถามไม่พูด จะไปไหนก็ไป
จบแล้วที่เธอจากไปหมดเยื่อใยจากฉันที่ไม่ดีต่อจากนี้เธอคงจะไป
อะไรนักหนาวะ
เริ่มต้น ใหม่ แต่ว่าฉันก็ยังรักเธอรักอยู่เสมอแม้เธอจะเปลี่ยนไป
เอ้ย3-4 เดือนแล้วจะให้เราอยู่อย่างนี้เหรอ นัดไปไหนเนี่ยฮะ รับสายสิ รับสายสิ เฮ้ย รับสายพี่สิ อย่าทำแบบนี้
ไม่เคยจะคิด
พี่ขอโทษ
ว่าเธอเดินจากฉันไป
พี่ผิดไปแล้วพี่ขอโทษ พี่ขอโทษ
เพราะว่าใจเธอคงเหนื่อยล้าเต็มที
พี่ผิดไปแล้ว
แรก
ยกโทษให้พี่ด้วย
มันก็ดีนานทีเริ่มไม่แน่ใจ
พี่ขอโทษ
กระวนกระวายสับสน เพราะไม่อยากจะเสียเธอไป
พี่ขอโทษ
มันจบแล้วที่เธอจากไปหมดเยื่อใยจากฉันที่ไม่ดีต่อจากนี้เธอค
ยกโทษให้พี่ด้วย
จะไป เริ่มต้น
โอ้ตัวเอง น่ากินมากเลยเนี่ย
กินเยอะๆค่ะ
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับฝีมือดีมากเลย วันนี้มีผลไม้ด้วย อ่ะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อืม
ป้อนตัวเองบ้างนะ
ครับ หวานมากเลยอ่ะ อร่อยกินข้าวนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปทำงานแล้ว พี่ขอโทษ
โอเค
พี่ขอโทษ
Come back to me please. Are you ready?
พี่ผิดไปแล้วพี่ขอโทษ
อ่ะ จะยอมเป็นทุกอย่างอยากจะวอนให้เธอนั้นกลับมายังจมอยู่กับอดีตที่มีเธอมาบอกลา ยังคิดถึงตอนมีกันยังคิดถึงเสมอมาแต่ในภาพของความจริงเธอไปแล้วไม่กลับมาอยากจะขอพรวอนใส่ลมให้เธอนั้นย้อนมากลับมาอยู่กับฉันคนเดิมที่มีเธอตลอดเวลาอยากจะมองหน้ากอดกันหรือหลับตาอยู่คนเดียวไม่ได้จริงๆได้โปรดเธอกลับมา